ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำการสาธิตนะฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับการสาธิตการลงทะเบียนการจองฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ผมจะเป็นการสาธิต และลงทะเบียนจริงๆไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าคือคลิปนี้ผมจะลงให้คุณแม่ของผมนะครับเพราะว่าแม่ของผมอยู่ในกลุ่มที่อายุ60ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็กลุ่ม7โรคประจำตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับนะฮะการลงทะเบียนการจองฉีดวัคซีนให้กับ กลุ่มอายุ60ปีขึ้นไปและกลุ่ม7โรคประจำตัวนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นแหละครับ โอเคให้เรามาเข้ามาที่หน้าไลน์ของหมอพร้อมปกตินะครับเหมือนอย่างที่คลิปที่ผมเคยทำก่อนนั้นนะครับถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะฮะมีตั้งแต่การ แรกๆที่แอดหมอพร้อมจากทางไลน์นะครับลงทะเบียนเรียบร้อยเสร็จแล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเป็นการ ลงทะเบียนหมอพร้อมเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นการลงทะเบียนให้บุคคลอื่นเนาะอย่างเช่นพ่อแม่ ญาติพี่น้องและลูกนะครับสามารถใช้ไลน์ของเราเนี่ยลงให้ ครอบครัวเราได้นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะให้เรามาหน้าของไลน์นะฮะแล้วก็กดมาที่ไลน์หมอพร้อมนะฮะพอเด้งหน้าอย่างนี้เข้ามาใช่ไหมครับให้เรากดไปที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่การจองฉีดวัคซีนโควิดครับ อันนี้ทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับเพราะผมเพิ่งจะมาจองให้คุณแม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับการจอง จะสังเกตได้ว่ามันจะมี2บัญชีเนาะ ก็คือข้อมูลผู้ใช้งานจะมีบัญชีของผมนะครับ อีกอันนึงจะเป็นบัญชีของคุณแม่นะฮะ ทีนี้ของผมมันจะขึ้นว่า สำหรับที่ใครที่ลงให้ตัวเองด้วยแล้วก็ลงให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยก็จะมีของตัวเองนะฮะจะบอกว่าถ้าเราไม่ได้อยู่กลุ่มที่ฉีดวัคซีนช่วงนี้เขาก็จะบอกว่า รายชื่อของท่านไม่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนระยะนี้นะครับ ส่วนมารดาของเรานะฮะที่อายุถึงเกณฑ์นะฮะที่เราใส่ข้อมูลไปก็มันจะมีคำว่าให้จองฉีดวัคซีนนะครับมีสิทธิ์ฉีดวัคซีนนะฮะให้เรากดคำว่าจองครับ พอจองเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับเป็นหน้าการตรวจสอบยืนยันสิทธิ์การฉีดวัคซีนโควิด-19 นะครับ ก็จะมีชื่อนะครับคุณพ่อคุณแม่เรานะครับมีความประสงค์นะฮะเพื่อจะนำข้อมูลไป คำนวณปริมาณวัคซีนในหน่วยบริการนะครับกดรับสิทธิ์ครับ แบบนั้นจะเป็นแบบคัดกรองนะครับต่างๆเนาะ ว่า ก่อนฉีดเนี่ยผู้ฉีดมี สถานะเป็นยังไงอย่างเช่นแพ้วัคซีนไหม มีการตรวจโรคภายในเท่าไหร่อย่างนี้นะครับซึ่งสามารถเข้าไปอ่านได้นะ มีหลายอย่างเข้าไปอ่านได้นะครับ ก็อันนี้ผมจะเลือกเป็นเกี่ยวกับ คุณมีโรคประจำตัวที่อาการยังไม่คงที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่น โรคประจำตัวส่วนมากก็จะเป็น พวกโรคเบาหวานเนาะผมจะติ๊กเป็นเบาหวานแล้วกันครับของแม่ก็เป็นว่าเป็นพวกเบาหวานทั่วไปโรคคนแก่ครับโรคความดันพวกนี้นะฮะธรรมดาแล้วคนสูงอายุจะเป็นนะครับ แล้วก็ผมจะติ๊กอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้สำหรับเผื่อเพื่อนๆลองติ๊กดูนะฮะ อาจจะมีความกังวลนะฮะใจมากนะในการรับวัคซีนโควิด-19 ขอให้รับคำปรึกษาจากแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เพื่อทำความเข้าใจและคลายความกังวลก่อนรับวัคซีนนะครับผมจะติ๊ก2ข้อนี้เนาะเป็นหลักๆนะครับ ก็ติ๊กไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อนนะครับแล้วกดบันทึกให้เรียบร้อยครับ คุณได้กรอกแบบคัดกรองไปแล้วโปรดทำการจองฉีดวัคซีนนะครับแล้วกดจองครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอก มันก็จะไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมกรอก แบบคัดกรองไปรอบหนึ่งแล้วนะครับกดคำว่าจองครับ แล้วมันก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมาครับเหมือนเป็นหน้าเอกสารเนาะ ที่เรา ดูเมื่อกี้ครับ ให้เรากดยินยอมครับ หลังจากนั้นนะฮะมาหน้านี้นะครับการจองฉีดวัคซีนโควิด-19 เนี่ยมันจะมีประเภทโรงพยาบาลนะครับ หลักๆจะมี3ประเภทเนาะโรงพยาบาลที่ใช้เป็นประจำนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ ก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ อยู่ในเครือของ บัตรประกันสังคมของคุณพ่อคุณแม่นะฮะบัตรทองอะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่2ครับโรงพยาบาลตามจังหวัดโรงพยาบาลตามจังหวัดไม่ได้หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เราหรือว่าตัวเราเนี่ยทำงานหรือว่าพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับก็ให้เราเลือกจังหวัดนั้นนะครับ สมมุติผมเลือก ปทุมธานีนะครับสมมุตินะฮะ ซึ่งในจังหวัดปทุมธานีก็จะมีหลายโรงพยาบาลครับที่เข้าร่วมโครงการฮะสังเกตได้เลยนะครับ ก็ให้เราไปเลือกโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่เราพักนะฮะจะได้เดินทางสะดวกสะดวกนะครับ ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งครับจะเป็นฉีดวัคซีนสนามนะครับ ฉีดวัคซีนสนามก็จะมีให้เลือกเป็นจังหวัดครับ สมมติผมเลือกปทุมเหมือนกันครับ แล้วโรงพยาบาลภาคสนามฉีดวัคซีนมีที่ไหนบ้างฮะก็ประมาณนี้ครับเข้าไปดูได้เนาะ เป็นที่โรงพยาบาลก็มีนะฮะ หรือว่าเป็นตาม ใกล้ๆห้างอะไรพวกนี้ครับเข้าไปดูได้เนาะเอาตามความสะดวกนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะขอเลือกเป็นโรงพยาบาลตามจังหวัดนะครับ แล้วก็เลือกเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านของผมนะครับ โอเค เลือกเป็นปทุมนะฮะ แล้วก็จะเลือกเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่แถวบ้านนะครับโอเค พอเราเลือกอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โรงพยาบาล จังหวัดแล้วก็ชื่อโรงพยาบาลที่เราเข้าไปใช่ไหมครับ มันจะมีหน้านี้ครับ หน้าให้เราระบุนะครับ ระบุวันที่สะดวกฉีดวัคซีนนะครับ ให้เราเลือกไปที่ พฤษภาไม่มีใช่ไหมครับคือเดือนนี้ปัจจุบันใช่ไหมให้เราเลือกไปที่มิถุนาครับ ตอนนี้ตอนแรกอ่ะมิถุนายังเต็มยังมีช่องว่างอย่างเนี้ย เหลือกรกฎาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิด กรกฎาคนลงแล้วมันยังเหลืออยู่นะโควต้ายังไม่เต็มนะคืออาจจะถัดไปอีกสิงหาหรือเปล่าครับสำหรับ ผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่ม7โรคประจำตัวนะฮะถ้าเกิดมันเต็มนะฮะไม่เพียงพออย่างนี้ครับซึ่งในวันนี้ผมจะลงให้คุณแม่ของผมเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับเสาร์ที่31ผมเลือกไปแล้วนะครับเสาร์ที่31 หลังจากนั้นพอเราเลือกวันเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้เราระบุเวลาที่สะดวกมาฉีดวัคซีนเนาะ ผมก็จะเลือกสักประมาณ ตอนบ่ายแล้วกันครับ เลือกตอนบ่ายเสร็จแล้วนะฮะ จะเขียนว่าว่าง258นะครับเดี๋ยวไปดูเขาหมายความว่ายังไงนะครับหลังจากเราเลือกวันเวลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้กดยืนยันครับ จะมีข้อความนี้เข้ามานะครับจองฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการจองฉีดวัคซีนสำเร็จนะฮะ เรียบร้อยท่านสามารถปิดหน้านี้ได้ทันทีโอเคให้เราปิดครับ อันนี้ พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะมีหน้านี้ขึ้นมาครับตรงข้อความนี่ฮะ หมอพร้อมนะฮะยืนยันนัดหมายการฉีดวัคซีนโควิด-19 นะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับศูนย์บริการ ฉีดวัคซีนยิมเนเซียม 4 นะฮะ แล้วก็ชื่อของบิดามารดาเราเนาะ วันที่ 31 นะครับตอนบ่ายโมงรายละเอียดเพิ่มเติมครับกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะบอกนะครับว่าข้อมูลผู้ใช้เนี่ย มีของเรานะฮะและของมารดาเราที่จองไปนะเขาก็จะบอกว่ามารดาเราชื่ออะไรนะฮะ แล้วก็ข้อมูลการจองฉีดวัคซีนนะครับเป็นเวลาไหนนะครับมีสามารถเปลี่ยนการจองได้นะครับ ถ้าเกิดใกล้ๆวันแล้วเราเกิดไม่สะดวกเนี้ยอาจจะเปลี่ยนวันหรือว่าเปลี่ยนเวลาก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลานั้นๆที่เพื่อนๆลงทะเบียนให้คุณแม่เนาะ โอเคครับ สำหรับเบื้องต้นการจองฉีดวัคซีนก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับยังไงโควิดก็คงอยู่กับเราอีกนานนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ